รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตะวันออกสุดแดนสยาม ดินแดนที่เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายคน เพราะที่นี่มีธรรมชาติ ภูเขา สายน้ำ เรื่องราวของผู้คนที่เป็นเสน่ห์ให้มาสัมผัสสำหรับผู้มาเยือนโขงเจียม อำเภอเล็กๆ น่ารักริมฝั่งโขง จุดที่มีแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูล ไหลมาบรรจบกัน ผ่านขุนเขา บนผืนน้ำสายนี้ ผู้คนได้อาศัยเป็นแหล่งประมงและประกอบอาชีพ และนี่ก็คือเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เรามาที่นี่ในวันนี้ค่ะ แม่น้ำโขงคือสายน้ำนานาชาติที่ไหลผ่านหลายประเทศนะคะ ผู้คนริมฝั่งโขงต่างดำเนินชีวิตตามวิถีของแต่ละภูมิภาค ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติริมฝั่งยังมีให้สัมผัสเสมอ ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งโขงและขุนเขายังคงมีธรรมชาติที่สามารถสร้างเป็นรายได้ เช่นการนำไม้ไผ่มาสานเป็นเครื่องดริปกาแฟที่ชาวบ้านรู้จักการปรับตัว เพราะว่าแต่เดิมจะสานเฉพาะหวดนึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียว โดยมีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม และมีพี่ออยเป็นประธานกลุ่มในการจัดจำหน่ายด้วยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมดื่มกาแฟหรือยังเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะนวัตกรรมที่เป็นเครื่องดริปกาแฟนะคะของชุมชนที่อำเภอโขงเจียมแต่ว่าเครื่องดริปกาแฟที่นี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้พี่อ๋อยแนะนำก็แล้วกันพี่อ๋อยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางนิมิตภาผลค่ะจากกลุ่มเครื่องจักสานไม้ไผ่จากอำเภอโขงเจียมบ้านด่านใหม่ค่ะ
ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นเครื่องจักสานที่ชุมชนเขาได้สานขึ้นมาแล้วก็คิดค้นเพื่อที่จะเป็นของฝากของที่ระลึกและก็ที่สำคัญก็คือตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟ พี่อ๋อยคะพูดถึงเรื่องของแนวคิดในการทำหน่อยว่าก่อนหน้านั้นคือที่โขงเจียมยังไม่มีเครื่องแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราเริ่มทำมานานหรือยัง
ทำมาได้1 ปีแล้วค่ะจุดเริ่มต้น story จาก นักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวผาโศกค่ะแล้วก็ นิยมสายแคมปิ้งนิยมเดินป่านิยมเที่ยวป่าแล้วก็ชอบดื่มด่ำกาแฟตอนเช้าชอบดื่มกาแฟสดตอนเช้าค่ะแล้วก็เขาเรียกร้องให้อยากทำ ชุดดริปทำอะไรขึ้นมานะคะทำให้มี
อืม ค่ะ ก็คือนักท่องเที่ยวคือจะ ชอบไปเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยว
ชอบเที่ยวค่ะค่ะ
แล้วก็ชอบดื่มกาแฟด้วย
ใช่ค่ะชอบดื่มกาแฟสด
ประกอบกับว่าชุมชนของเรามีวัตถุดิบเรื่องของ
มีวัตถุ
ไม้ด้วยเรื่องของไม้ไผ่อย่างนี้ด้วยแล้วทีนี้เรามาทำเครื่องจักสานกันนี่คือหลายคนไหมคะมาช่วยกันทำ
ค่ะใช่ค่ะมีจำนวน เป็นกลุ่มค่ะเป็น10คนค่ะหมู่บ้านละ5คนค่ะทันกระจายกันทำค่ะหมู่บ้านหนึ่งทำหวดหมู่บ้านหนึ่งเคียนหวายหมู่บ้านหนึ่งทำพื้นคือเราไม่ใช่ หลายหลายคนทำนะคะ
ก็คือเฉพาะเครื่องดริปกาแฟที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่เฉพาะแค่หมู่บ้านเดียวเท่านั้นที่ทำนะคะคุณผู้ชมหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่คือตัวแทนของการทำเลยทีเดียว
ช่วยกัน ใช่ค่ะ
บ้านนี้ทำหวดบ้านนี้ทำฐานรองบ้านนี้ทำตัวตั้งลงมาตรงหมุนตรงนี้ขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
4-5 หมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าเครื่องดริปกาแฟตัวนี้มานะคะ พี่อ๋อยแล้วทีนี้เราขายไหมคะขายยังไง
ชุดละ400 บาทค่ะ
ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ
เป็นรูปของผาโศกนะคะ story ในการนักท่องเที่ยวที่ชอบดื่มด่ำธรรมชาติ ช่วงเที่ยวหน้าเที่ยวฤดูเที่ยวผาโศกนะคะ
400 บาท 400 บาทนี่คือจัดส่งยังไงบ้างคะพี่อ๋อย
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะโอ้โหแล้วมีช่องทางไหมคะติดต่อยังไงเผื่อสนใจ
ID Line แล้วก็ Facebook นางนิมิตพาผลค่ะ
Facebook นะคะนิมิตพาผลนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ เข้าไป
add LINE ได้ค่ะ
ที่เบอร์
0915622899 ค่ะ
ค่ะนะคะก็ทำความรู้จักกันพอสมควรแล้วแต่ว่ายังมองภาพไม่ออกสักเท่าไหร่ค่ะพี่อ๋อยพี่อ๋อยลองดริปกาแฟให้ชิมหน่อยทำยังไงบ้าง
ขอเล่าความเป็นมาของในการสนับสนุนของภาครัฐด้วยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือจาก เริ่มต้นที่ในการสนับสนุนให้เราให้มีมาตรฐานขึ้นนะคะเริ่มจากพัฒนาชุมชนจังหวัดขอขอบคุณพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีพัฒนาชุมชนอำเภอโขงเจียมแล้วก็มหาลัยราชภัฏอุบลได้ให้ความสนับสนุนในการทำให้ดูดีขึ้นให้ได้
ค่ะ
โกอินเตอร์ให้ได้สวยงามขึ้นไปนะคะ
แล้วก็มีแพ็กเกจที่สวยงามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณหน่วยราชการทุกท่านด้วยค่ะ
ก็หลายๆภาคส่วนที่ร่วมกันมานะคะแต่ว่าตอนนี้ลอง
ค่ะ จะโชว์ดริป
สาธิตโชว์หน่อยค่ะ
สาธิตดริปกาแฟสดนะคะเริ่มจาก2ช็อตค่ะแล้วก็ต้องน้ำเดือดๆค่ะ
2ช็อต
ค่ะ
น้ำต้องเดือดๆนะคะ
น้ำต้องเดือดๆแล้วผงกาแฟจะฟูขึ้นจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ
ค่ะแต่ว่าน้ำเดือดๆในที่นี้ของพี่อ๋อยนี่คือจะมีสมุนไพร
สมุนไพรน้ำเราต้มจากสมุนไพรค่ะ
อยู่ในนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม สมุนไพรนี่มีอะไรบ้างพี่อ๋อยบอกได้ไหม
มีเดือยหอมค่ะแล้วก็ใบเตยค่ะมันจะเพิ่มความกลิ่นค่ะ แล้วก็เป็นยาบำรุงหัวใจ
โอ้โหจะมีกลิ่นหอม ค่ะ ต้องเดือดๆนะคะ หลังจากที่เรามีการดริปกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยคือเราจะมีการ ใส่อะไรเพิ่มไปอีกไหมคะหรือว่าแล้วแต่ความชอบของใคร
แล้วแต่ความชอบของ ท่านค่ะว่าท่านจะใส่น้ำผึ้งหรือว่าใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็ได้ค่ะแต่ส่วนมากบางคนเขาจะไม่ค่อยใส่เพราะมันมีประโยชน์มากค่ะกาแฟสด
นะคะแล้วปกตินอกจากจะขายเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เป็นแพ็กเกจแบบนี้แล้วพี่อ๋อย ยังมีการดริปกาแฟขายด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากเราจะทำเป็นโรงทานค่ะในงาน การงานวิ่งงานคือ ทำงานวิ่งผ่านชนะใดหรืองานวิ่งโรงพยาบาลเราจะเป็นทำโรงทานแล้วก็เราโชว์สินค้าเรานะคะ
อ๋อจะเป็นงานในลักษณะนั้นมากกว่านะคะหรือว่าคุณผู้ชมหรือว่าหน่วยงานเนาะองค์กรไหนที่อาจจะมีการจัดกิจกรรมในลักษณะเหมือนที่พี่อ๋อยได้เล่าให้ฟังงานวิ่งนะคะหรือว่ากิจกรรมที่มี
ใช่ค่ะงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะก็ติดต่อพี่อ๋อยมาได้นะคะก็จะไปตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะจัดชุดแบบนี้อาจจะชิมกาแฟดริปกาแฟฟรีแต่ก็อาจจะลองซื้อกลับไปทำที่บ้านก็ได้
ค่ะ จัดฟรีค่ะ ค่ะ ค่ะเราดริปให้ฟรีทั้งงานเลยค่ะ ค่ะถ้าสนใจคือซื้อได้แต่เรา
เดี๋ยวลองชิมหน่อย ได้ความหอมของกาแฟมากๆนะคะถือว่าได้ลิ้มลองแบบว่า กาแฟสดๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมก็ฝากร้านพี่อ๋อยไว้ด้วยนะคะพี่อ๋อยฝากร้านหน่อย
ขอฝากร้านชุดดริปกาแฟสดจากชุมชนอำเภอโขงเจียมบ้านนันใหม่ด้วยนะคะ ทุกชิ้นงานทุกชิ้นเป็นคนชุมชนทำเองค่ะทำจากมือ handmade ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าจากชุมชนนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่อำเภอโขงเจียมซึ่งก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะคะทางธรรมชาติก็อย่าลืมนะคะทักหาพี่อ๋อยนะคะเผื่อสนใจอยากจะได้เครื่องดริปกาแฟแบบนี้ไปวันนี้ขอบคุณพี่อ๋อยมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีเครื่องดริปกาแฟพกพาสะดวกจากไอเดียชาวบ้านกันแล้ว พามาชมและชิมการถนอมอาหารด้วยการทำเป็นปลาส้มปลาร้าที่ได้การันตีความอร่อยเป็นโอท็อปประจำอำเภอโดยครูหย่อยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านครูหย่อยนะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะคะเพราะว่าเป็นร้านขายของฝากค่ะคุณผู้ชมเป็นอาหารประเภทปลาและที่สำคัญก็คือเป็นปลาส้มจากแม่น้ำโขงด้วยแล้วก็หลากหลายชนิดนะคะวันนี้เราอยู่กันกับครูหย่อยแล้วนะคะอยากให้เล่าถึงเรื่องของฝากกันหน่อยนะคะที่ร้านถือว่ามีเมนูที่หลากหลายมากโดยเฉพาะเมนูปลามีอะไรบ้างคะครูหย่อยคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ฉันวายุรีบุญไทยนะคะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารจากปลาบ้านด่านใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราก็มีหลากหลายนะคะ ชิ้นแรกก็คือแจ่วบองปลาร้าปลาอีตูอันนี้กลุ่มของเราจะได้5ดาวเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ปีคัดสรรครั้งแรกปี53 นะคะ
แจ่วบองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
3 กระปุก
แจ่วบอง ค่ะสาม
100 บาท
กระปุก100 บาทอันนี้เราได้5ดาวเลยนะคะค่ะ แล้วพอปี56นะคะ3ปีคัด1ครั้งเราก็จะได้ปลาส้มตัวนี้อันนี้เราคัดสรรได้4ดาวอันนี้ปลาส้มปลาอีตูนะคะปลาส้มไร้ก้างนะคะทานง่ายนะคะค่ะ ทั้งสองชนิดนี้เราถวายสมเด็จ พระเทพท่านนะคะ พระองค์ชอบมากนะคะ สั่งซื้อเลยนะคะค่ะ
อ๋อกระปุกละ100
กระปุกละ100ค่ะค่ะ
อันนี้ 3กระปุก100
จ้ะจ้ะ
อันนี้100 บาทเป็นส้มปลาอีตู
ค่ะ ใช่ค่ะ
แจ่วบองก็เป็นแจ่วบอง
ปลาร้าปลาอีตู
ปลาร้าปลาอีตูด้วยปลาอีตูจริงๆแล้วเป็นปลาแม่น้ำโขงใช่ไหมคะคุณแม่
ปลาแม่น้ำโขงแม่น้ำจืดนะลูกได้หมดแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลได้หมดปลาเพี้ยนะ ปลากาแล้วแต่จะเรียกกัน
แต่ว่าปลาอีตูนี่คือจะมีเยอะที่โขงเจียมหรือเปล่าคะ
ค่ะ ของเราจะ ที่จริงเยอะทุกแห่งนะคะปลาอีตูจะมีเยอะของแม่น้ำจืดเนี่ยจะมีเยอะทุกแห่งแต่ว่าของเราจะพิเศษตรงที่ว่าเราแม่น้ำโขงของเรามันเป็นแม่น้ำใหญ่เนาะปลาอันนี้มันจะ แข็งแรงกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงมากค่ะจะมีรสชาติ เนื้อแน่นค่ะอร่อย
ต้องลองชิม
ต้องลองชิมแล้วค่ะค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นไข่ปลา
ใช่ค่ะ
ส้มไข่ปลานี่เป็นปลาอะไรคะ
ก็ส้มไข่ปลาจากปลาอีตูเหมือนกันนะคะ
จากปลาอีตูเช่นเดียวกัน
อันนี้เราคัดสรรได้4ดาวนะคะค่ะอันนี้4ดาวค่ะ
ค่ะโอ้โหมี3อย่างแล้วมีอะไรอีกคะที่ร้านเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้
ค่ะ ที่ร้านของเรานะคะจะมี เค็มบักนัดนะคะ เค็มบักนัดนี้ก็เค็มบักนัดปลาเทโพปลาปึงบ้านเราเรียกว่าปลาปึงอันนี้เราก็คัดสรรได้4ดาวเหมือนกันนะคะเค็มบักนัดนะคะ จะเป็นอาหารประจำภาคของคนอุบลจังหวัดอื่นเขาจะไม่มีนะคะ
แล้วส่วนใหญ่นี่คือเขาจะนิยมนำเค็มหมักนัดเนี่ย
ค่ะ
นะคะไปแปรรูปเป็นอาหารประเภทไหนคะคุณแม่ต้องแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
เขาจะเอาไปหลนนะคะไปหลนเหมือนหลนเต้าเจี้ยวเรานะคะใส่ไข่ใส่กะทิพริกสดแต่คนโขงเจียมบ้านเราเขาไม่ทำหรอกค่ะเขากินเลย อาจจะไปทำให้สุกนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปก็ทานได้เลยนะคะ
ก็ทานได้เลย
ค่ะจะใส่มีเครื่องเคียงก็จะมีกระเทียมพริกสดเนาะ รสชาติจะดีมากนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นปลาส้มประเภทที่เป็นตัวด้วยนะคะ
เป็นตัวมีนะคะ
เป็นตัวแล้วก็มีเป็นแบบแท่ง
ค่ะเป็นแท่งปลากายนะคะ อันนั้นจะเป็นปลากายปลาส้มปลากายนะคะ
ค่ะ กลุ่มเราทำมากี่ปีแล้วคะคุณแม่การันตีความอร่อยกี่ปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ กลุ่มแม่ตั้งเมื่อปี 2550 เดี๋ยวนี้ก็ 64 แล้วเนาะ
14 ปี
14 ปีแล้วการันตีได้นะคะว่าอร่อยนะคะ
14 ปีแล้วนะคะ
ถึงขั้นเลยได้รับโล่กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะคะ
รับโล่รางวัลมาแล้ว
รับโล่ค่ะรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาแปรรูปจากปลานะคะวันแรกนาขวัญ 12 พฤษภาปี
ค่ะ
60 นะคะอันนี้เรารับโล่
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มเรามีกี่คนคะเยอะไหมคะช่วยกันทำอยู่ที่นี่
ค่ะคณะกรรมการนะคะจะมีทั้งหมด 13 คนนะคะ แต่ถ้าแรงงานแรงงานข้างนอกก็มีนะคะถ้าเรามีออเดอร์เยอะแล้วก็เอาแรงงานชาวบ้านเรามาค่ะ สบายเลยค่ะ
วัตถุดิบตอนนี้มีปัญหาไหมคะคือมีเพียงพอกับกำลังการผลิตกับลูกค้าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็บางครั้งก็มีปัญหานะคะแต่ว่าเราจะไม่เน้นว่าต้องเป็นน้ำโขงอย่างเดียวนะคะช่วงนี้เราอาจจะเป็นแม่น้ำชีแม่น้ำมูลเราก็เอาได้หมดนะคะค่ะปลานะคะ
นะคะก็จะเก่งเรื่องของการแปรรูปการถนอมอาหารด้วยเอาฝากคุณผู้ชมหน่อยนะคะถ้ามาที่โขงเจียมอยากจะมาอุดหนุนอยากจะมาชิมส้มไข่ปลาส้มปลาอีตูแจ่วบองปลาอีตูอ้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนยังไงบ้างเปิด
ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะร้านของเรานี่ค่ะอยู่ตั้งริมถนนพรหมสิงห์เลยนะคะลงมาเข้าโขงเจียมเราก็อยู่ซ้ายมือหน้าโรงแรม พีรดานะคะหาง่ายนะคะ ร้านของเราก็เปิดประมาณ1 โมงเช้าก็เปิดแล้วค่ะค่ะ1 โมงก็เปิดแล้วนะคะ
7 โมงก็เปิดแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่มีการแปรรูปสุกแล้วพร้อมทานกันหน่อยว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แจ่วบองนี่ไม่ต้องทำอะไรทานได้เลย
ทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยนะคะ
เพราะว่าเราปรุงสุกแล้วนะคะคั่วสุกแล้วด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่าต้องทานกับข้าวเหนียวถึงจะลงตัวแล้วก็เข้ากันได้ดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณผู้ชมถอดแมสก่อนนะคะเดี๋ยวจะชิม
ค่ะ
ตัวไหนก่อนคะที่จะแนะนำ
อ่า ปลาส้มตองกายนะคะได้
ปลาส้ม
ค่ะ
ปลากรายใช่ไหมคะ
ค่ะปลาส้มปลากายตัวนี้
อันนี้อบหรือทอดคะ
ทอดค่ะ
อันนี้ทอดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ชิมดูก่อน ต้องหมักกี่วันคะเนี่ย
2 วันค่ะ
2 วัน
ค่ะ
อร่อยเนาะ
ทานได้เลยค่ะ
จะมีความเปรี้ยวนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีความ อูมามินะ <laughs> ความกลม
<chuckles> ปลาส้มมันต้องเปรี้ยวนะคะถึงจะอร่อยถ้าไม่เปรี้ยวมันจะไม่อร่อยนะคะรสชาติจะไม่ได้ค่ะค่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ ทานกับข้าวเหนียวด้วยหรือว่าจะทานเป็น กับแกล้มก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ได้ค่ะผลิตภัณฑ์เรานะคะก็จะขายทางออนไลน์นะคะ การเก็บเงินก็ต้องโอนเข้าบัญชีมาเนาะค่ะเราถึงส่งผลิตภัณฑ์ให้นะคะ
ค่ะ เพจไหนคะทีนี้
ค่ะเพจ โอท็อปโขงเจียมปลาส้มครูหยอยนะคะเข้าไป จะมี เราตอบโจทย์ตรงนั้นได้หมดทุกอย่างเลยค่ะค่ะ
ค่ะเป็นวิสาหกิจชุมชน
และเรากลุ่มเราก็มีเคอรี่ส่งให้นะคะ ส่งเคอรี่ได้ค่ะ
นะคะก็ติดต่อมาได้หรือว่าจะ add ไลน์ที่เบอร์ไหนคะ
ติดต่อมาได้ 0813899562 ค่ะอันนี้เบอร์ประธานนะคะ
ค่ะ ก็ตามช่องทางนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญก็คือตอนนี้โขงเจียมก็เริ่มที่จะคึกคักแล้วมีนักท่องเที่ยวมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะกลับจากโขงเจียมก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนอุดหนุนสินค้าจากวิสาหกิจในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเครื่องดริปกาแฟนะคะของพี่อ๋อยหรือว่าจะเป็นปลาส้มนะคะแล้วก็แจ่วบองปลาอีตูเหล่านี้ก็สามารถที่จะอุดหนุนกันได้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของครูหยอยนั่นเองวันนี้ขอบคุณครูหยอยมากนะคะขอบคุณ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
นักท่องเที่ยวหากมาเที่ยวที่โขงเจียมแล้วอยากจะลองชิม หรือแวะอุดหนุนได้เลยนะคะ ที่ร้านครูหย่อยได้เลย แต่หากอยากได้บรรยากาศที่ดื่มด่ำท่ามกลางธรรมชาติ ที่โรงแรมอารยารีสอร์ทโขงเจียมริเวอร์ไซด์ก็มีบริการโดยเชฟประจำโรงแรม พร้อมปรุงให้ทานกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปที่ร้านจำหน่ายของฝากนะคะที่ ร้านครูหย่อยนะคะ ตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาที่ โรงแรมอารยานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงแรมที่หลาย ๆ คนก็อาจจะคุ้นเคยกันนะคะ มาดูกันว่าโรงแรมแห่งนี้เขามีการสนับสนุนแล้วก็ช่วยอาชีพในชุมชนยังไงและที่สำคัญเขานำปลาส้มนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าชุมชนของดีของเด่นของอำเภอโขงเจียม มาแปรรูปนะคะ มาจัดให้ดูน่าทานได้ยังไงนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยว วันนี้พี่กว้างซึ่งถือว่าเป็นเชฟของ ประจำอารยาอยู่ที่นี่ วันนี้พี่กว้างจะทำเมนูเกี่ยวกับปลาส้มให้เราได้ชิมเป็นเมนูอะไรคะ
ปลา เป็นปลาส้มปลาตองกายจ้า
ปลาส้มปลาตองกายนะคะ อันนี้พี่จะทอดหรือพี่
จ้า จะทอดจ้า
จะทอดใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำ
ใช่ค่ะ
ปลาส้มนะคะ ปลาส้มหลาย
จ้า
ๆ คนอาจจะเคยเห็นในหลาย ๆ แบบอาจจะเป็นตัว
จ้า
แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะมีเฉพาะเนื้อ
จ้าแบบเป็นตัว ใช่ค่ะเป็นเนื้อปลาตองกายจ้า
เป็นเนื้อปลาตองกายกลิ่นก็จะดูแบบ
จ้า
ยังกลิ่นเป็นแบบสดๆอยู่นะคะ
จ้า จ้า
ก็จะทำให้สุกก่อนนะคะ
จ้า
โดยจะหั่นยาวใช่ไหมคะพี่กว้าง
จ้าหั่นเป็นลูกเต๋าทอด
หั่นยาวแบบนี้ก็จะหั่นเล็กลงไปเป็น่
ใช
ลูกเต๋า ก็จะเอาแป้งโรยด้านบนแบบนี้นะคะกระทะร้อนแล้ว
จ้า จ้าร้อนแล้ว
ปลาส้มนี้คือ รสชาติก็จะ
ไม่เค็มจ้ะอร่อยจ้ะ
คือ ไม่เค็ม อร่อยนะคะ อันนี้ก็คือหมักแล้วประมาณ2วัน
จ้า
2 วัน
จากที่ประสบการณ์แล้วก็ที่มาอยู่โขงเจียมระยะหนึ่งแล้วนะก็โอเคว่าอาหารที่นี่ก็คือที่เป็นโอท็อปก็คือพวกปลาส้มแล้วก็อาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นนะฮะที่ได้มาจากปลาแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงที่จะมาแปรสภาพเป็นอาหารทั่วไปของภาคอีสานส่วนใหญ่เขาจะ ลูกค้าที่มาก็จะสนใจเรื่องปลาเนื้ออ่อนปลาคังหรือว่าเป็น ของพื้นบ้านอย่างนี้ฮะเหมือนกับ อย่างนี้ก็เป็นห่อหมกไข่ปลานะฮะคือเป็นปลาจาก หลายๆปลาหลายชนิดที่บอกว่าเอาไข่ของเขามาปรุงอาหารได้หลายอย่างแต่ที่โรงแรมของเรานะครับคือเอามาจากมันส่วนใหญ่จะใช้เป็นห่อหมกครับผม เป็นห่อหมกไข่ปลาอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ต่อมาคือแนะนำคือตัวนี้คือเป็น ปลาคังลวกนะฮะ ก็มีทุกที่นะฮะแต่ของอารยาของเราจะเป็นปลาคังจาก แม่น้ำโขงสดๆจาก ของซื้อจากชาวบ้านมาเลยครับผมมาแปรสภาพเป็น ปลาคังลวกนะครับผมอาหารต่อมาคือตัวนี้คือเป็นปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อนของก็ อย่างว่าฮะอยู่ใกล้แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลก็ต้องปลาท้องถิ่นแล้วก็ จากแม่น้ำขึ้นมาเราจะเอาจากของชาวบ้านโดยตรงเราไม่เอาจากที่เขามาส่งตามร้านนะฮะจะใช้ ของ ชาวบ้านซะมากกว่าครับผมสมมติว่ามาพักอารยาก็อยากให้ อาหารของเราขึ้นชื่อหรือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นก็ จะเป็นปลาคังกับปลาเนื้ออ่อนนะฮะจะเป็นส่วนใหญ่อาหารทั่วไปก็มีเหมือนกับ ห้องอาหารทั่วไปแล้วก็โรงแรมทั่วไปนะครับก็มีทุกอย่างฮะ
นอกจากที่พักที่อารยารีสอร์ทจะมีเมนูอาหารจากปลาแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงกันแล้ว ที่นี่ก็ยังมีช็อปที่จำหน่ายผ้าพื้นเมืองที่เป็นฝีมือของชาวบ้านพร้อมจำหน่าย นำมาเป็นของฝากของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปด้วยล่ะค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทานอาหารจากเมนูปลาที่
ค่ะ
โรงแรมอารยากันแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูสินค้ากันหน่อยเพราะว่าที่โรงแรมอารยารีสอร์ทนะคะเขาจะเป็น
ค่ะ
สถานที่พักที่ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้กับชุมชนได้มีพื้นที่ในการขายสินค้าด้วยที่นี่ก็จะเป็นช็อปภายในร้านด้วยอยากให้พี่ปุ๋มค่ะได้
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ จ้ะ
แนะนำหน่อยว่าสินค้าที่ได้เปิดโอกาสให้กับพื้นที่ในชุมชนแถวนี้ได้นำมาขายนี่มี
โอ้ค่ะ ใช่แล้วค่ะค่ะ
สินค้าอะไรบ้างนี่สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะย้อมครามนะคะเป็นผ้าฝ้ายที่เกิดจาก ชาวบ้านค่ะคุณแม่ทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนอย่างเช่น ที่นาตาลที่เขมราฐหรือไม่ที่ แถวบ้านเราโซนนี้ที่ปลูกฝ้ายแล้วก็ได้มาแปรรูปเป็นตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายที่แบบว่าประยุกต์ให้เข้ากับ ยุคสมัยนี้ทันสมัยค่ะหลายๆคนจะบอกว่าใส่ผ้าฝ้ายแล้วอายุอาจจะแก่อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราจะใส่ผ้าฝ้ายแล้วดูอ่อนวัยค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นการใส่เพื่อที่จะให้เกิดความร่วมสมัย
ค่ะ ใช่แล้วความร่วมสมัย
สามารถใส่ได้ทุกวัย
ใช่แล้วค่ะซึ่ง
นะคะเหมือนกับเราวันนี้นะคะก็แต่งมาในแบบผ้าไทยพื้นเมืองนะคะ
ใช่ <chuckles> ค่ะ
สวยงามมากนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเป็น
ค่ะ มีเป็นหมวกเป็นเครื่องประดับบางส่วนแล้ว
หมวก อันนี้ขายอยู่ใบละ
ก็ใบละ350เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็คูปองรับคูปองจากนักท่องเที่ยวที่
305
จองที่พักเข้ามาในส่วนของ เราเที่ยวด้วยกันค่ะได้ค่ะ
นะคะแต่ว่าในส่วนของผ้าพันคอนี่เป็นที่ไหนบ้างคะพี่บุ๋ม
อันนี้ผ้าพันคอเป็นที่หมู่บ้านซะซอมแล้วก็หมู่บ้านตะมุยและก็คันธเกียนนะคะอันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายที่อยู่ภายในอำเภอโขงเจียมเราเลยเกิดจากที่ชาวบ้านทอนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะคุณแม่ทั้งหลายคุณยายทอ ซึ่ง ผืนหนึ่งนี่ต้องใช้ระยะเวลา 2-3 วันเลยนะคะอันนี้พี่บุ๋มก็นำมาเก็บไว้ที่นี่จำนวนหลายร้อยผืนเลยเพื่อที่จะส่งเสริมให้ ชาวบ้านของเราได้มีรายได้ค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็มาใน
ค่ะ
โซนนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมโซนนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่แบบเป็นเซตกันมาเลยหรือไม่ก็เป็นเสื้อแบบแยกพี่บุ๋มแนะนำค่ะมีแบบไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็จะเป็นตัวนี้เป็น เสื้อคลุมนะคะใส่กับเดรสก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมของอาจารย์ที่ท่านใส่เดรส เดรสดำแล้วก็คลุมใส่ไปประชุมสัมมนาได้หมดเลยค่ะหรือเราจะสวมกับกางเกงยีนไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ สวมหมวกอย่างคุณกุ้งเข้าไปอย่างเงี้ยหรือจะเป็นชุดแบบพี่บุ๋มใส่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ชุดนี้แล้วก็นี่ค่ะมีน้องๆสองท่าน น้องๆเป็นประชาสัมพันธ์ของโรงแรมและนี้ก็ น้องเป็นฝ่ายดูแลห้องอาหารค่ะเป็นน้องวิแล้วก็น้องจิมนะคะ
ค่ะ ค่ะสองคนนี้ก็คือจะมาในชุดเป็นผ้าพื้นเมืองเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็คือจะเป็นผ้าซิ่นของที่ร้านของเราจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นุ่มมาก
ซึ่ง แบรนด์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นแบรนด์ของอ้อมกอดผ้าฝ้าย
ค่ะ
ซึ่งคุณอ้อมมีแนวความคิดที่จะนำผ้าฝ้ายพื้นเมืองของเราแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติมาตัดเย็บเป็น handmade ทั้งหมดเลยนะคะ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะ1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางรัฐบาลก็มีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
โขงเจียมนะคะพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้เขามาเที่ยวที่บ้านของเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ถ้าแวะมาทางโขงเจียมก็อย่าลืมโรงแรมอารยารีสอร์ทโขงเจียมริเวอร์ไซด์นะคะที่นี่ของเรามีมาตรการป้องกันโควิดและเจ้าหน้าที่ทุกท่านของเราได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วที่นี่โรงแรมอารยามีอาหารแสนอร่อยและมีวิวธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีสินค้าค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้ออกมาสัมผัสนะคะเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะเผื่ออยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าปักหมุดไว้แล้วปีใหม่นี้นะคะจุดหมายปลายทางอยู่ที่อุบลราชธานีก็เรียนเชิญกันได้ที่อำเภอโขงเจียมนะคะนอกจากจะมีทุนทางธรรมชาติภูเขาแม่น้ำโขงแม่น้ำสองสีแล้วนะคะที่นี่ยังมีความอบอุ่นและก็มิตรภาพของชาวอำเภอโขงเจียมแล้วก็ชาวจังหวัดอุบลราชธานีรอต้อนรับอยู่นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการของเราได้นะคะหรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงแรมอารยารีสอร์ทโขงเจียมริเวอร์ไซด์ยินดีต้อนรับครับ